ปิดคลิปเลยครับผม
ฉายาเมียฝรั่งครับ
ฉายาเมียฝรั่ง
งวดนี้มาจากไหนเจ๊งวดนี้เลขอะไรครับผมเลขเมียฝรั่งหรือว่าไง
อันนี้เลขเมียฝรั่งมา
โอ้
ตัวเดียวเม็ดเดียว
เลขลับจากเมืองนอก
เม็ดเดียวใช่
ก่อนจะไปรับฟังเมียฝรั่งเนาะเจ๊นุช ได้ไถ่ทองหรือยัง
เรียกว่า
ยัง ว่าตอนนี้มีอย่างเลย
อ๋อ
อย่าไปถามเราดูร้ายแล้วสั่นใจ
อ๋อ
ข้ามใจอ่ะ
เจนุชฝันหรือยังเอาก่อนจะ
โอ้ยขวัญนะเนาะ
ถึงเมียฝรั่งเนี่ย ฝันว่ายังไงครับ
เมื่อนั้นฝันเห็นกองขี่ไหม อุจจาระไหม
โอ้ย
กองมันใหญ่ไหม
ขออภัยคนที่กำลังรับประทานอาหารนะครับผม
เออ เออติดมือเจ้าว่าไหม
ฝันแบบไหนเจ๊
ว่ามันจังไหนมันว่างอยู่ข้างเจ้าของอะนะ
อ่า แล้วก็เอามือไปจับเล่นอย่างนี้เหรอ
เออมือเจ้าของของเจ้าของเองอะล่ะ
เออเออ
เออ จับอยู่ข้างๆเจ้าของอะนะ
อืม
ย่างหนีไปไสก็อันนี้ก็ยังนำอยู่แหมแล้วเอ้าก็เป็นจังซี่แล้วว่าสิ
โอ
พอ้ดีพ่อฝันเที่ยงประมาณเที่ยงคืนเขาก็โทรศัพท์มาบอก เมียฝรั่ง
อ๋อ
โทรศัพท์มาบอก
บอกว่ายังไงบ้างเจ๊
ปล่อยให้แน่ว่าซั่นตัวใดแล้วว่าซั่นสิ ของตัวมันแม่นเครื่องเฮาดอกนะของเฮาแม่นกว่าว่าซั่นเอาไปปล่อยให้เฮาได้เฮ้ยว่า
เออ
ตัวใดมา084น่ะ
งวดที่แล้วก็ถือบ่
เราถือเนาะเราถือ 63แหม
ได้หลาย โอ้
63มาจากอังกฤษพุ่นเนาะเราซื้อเนาะ
อืม
โอ
เราได้หลายอ้ยู่เด้
ครับ
โอ
คน้เก่าอะล่ะ
คนเก่านี่แหละครับเจ๊
แม่น
แล้วมาเที่ยวมาบอกคือว่าเท่าเลย
ที่มาบอกอยู่ว่าเจ้าเจ้าของเลยเจ้าของ ของตัวมันบ่แม่นของเฮาดอกมันว่า
โอ้ แสดงว่าเขาว่าของเจนุชนี่ไม่แม่นเลย
บ่ ของเขาเฮาแม่นกว่า
ของเขาเป็นกว่า
เอาไปปล่อยเฮาแนว 084มัน
อ๋อ
เออ
ถ้าตัวรองอะ085เด้อว่าซั่น
อืม อืม
ตัวรองลงมา
อืม
เออ
ตัวรอง084 085
นี่ล่ะมีแค่นี้ล่ะเลขเพิ่นน่ะ
โอ้ยหางเดียวเลยเจ๊เนาะ
หางเดียวเลยบ่ให้หลาย ของโตหมดปีมาศาสตร์เขาเบิ่งบ่เคยถือเที่ย
ครับ
เขาเบิ่งตลอดนี่ของโตเพิ่นว่า
เออเออ
ซื้อนำจน
คือน้ำเป็นวิ่งนะลูก
ซื้อนำจนวิ่นน่ะหนีหนีหนีบ่แม่นเพิ่นว่า
อะไรเงี้ยลูกนี้อีก
ผู้ว่าหนีเอาหนีหนีเอาของเฮาไปปล่อยมา
บัดได้ได้ดู
หลอยแต่กูเสียเงินพุ่นน่ะ
ครับ
เอาของกูไปปล่อยนี่ว่าซั่น
อยู่ประเทศไหนล่ะเจ๊
อยู่อังกฤษ
อืม
เอาของกูไปปล่อยนี่มันก็สิแม่นพุ่นน่ะ
เมียฝรั่งว่าตัวไหนนะเจ๊
084
084
จ้ะ
ครับ
ตัวเดียว
คือเจ๊นุ่นก็ได้แฟนฝรั่งเงินบ่
ตัวเดียวตรงๆเลย
แม่นแต่ว่าแฟนเขาหลบไปเมืองนอกเจ้าของของผัวตาย
ตะกี้
ก็เลยบ่ได้ไปไส
ได้บ่ได้บินน้ำเขา
ก็เลยมาเก็งเลขอยู่นี่ป่ะเจ๊
บ่ ก็เลยมานั่งเก็งเด็ก
อื
โค้งสุดท้ายนะคะ
ม
มันคือ
084
เซนส์เลขนี่มันมาตั้งแต่บรรพบุรุษหมดเจ๊
แม่มันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วของมันนี่
โอ้
ตั้ง
สมัยแม่นี่
ปู่ย่าเอาตั้งแต่สมัยแม่พุ่น
เป็นยังไง
โอ้อันนั้นเพิ่นมักตัวเพิ่นเฮ็ดสูตรตัว
เออ
สูตรแม่นตัวแม่น่ะ นางเช้ามาก็เฮ็ดแต่สูตรเลขหมดมื้อหมดเว็นอยู่หั่น
โอ้
ก็เลาตายญ้อนเลขกันแล้วเว้าซะ บ่กินข้าวกินน้ำหลาย
โอ้ วางจากนอก
เขาตายญ้อนเลขอีหลีตัว แล้วบ่กินข้าวกินน้ำเนาะเช้ามาก็ใส่แว่นตาเนาะ
แม่ แม่เจ๊นี่บ่
แม่น
โอ้
อืม
บ่าย3 โมงกินข้าวเช้า
เออ
อืม
จะทำอะไร
เพิ่นเก่งเลขเฮ็ดเลขสูตร
เรามีสูตรบ่
เรามีสูตรของเรา
เจ๊รู้ได้เรียนบ่
บ่ได้เรียนนำเราที่ว่าบ่มักเลขไง
เออ
เสียดายเนาะ
เป็นคนที่บ่เป็นคนที่บ่ชอบเลข
แล้วเดี๋ยวนี้ทำไมชอบอ่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้จักเป็นจังได๋บุนี่
แสดงว่ามันเป็นน้ำสาย
เอาเส้นเลือด
ไม่ชอบแต่
เลือด
เป็นน้ำสายเลือดมากเลยบุนี่
ไม่ชอบแต่ขาดไม่ได้ใช่ไหมครับ
เออ
ใช่
แปลว่าเจ๊นุชเพิ่งมาซื้อเลขมาไว้ๆนี่
ไม่ชอบแต่ขาดไม่ได้ แม่นเพิ่งซื้อเลขว่าไงไว้
อืม
โอ้ยสูตรเพิ่นแม่นคือหยังนี่
โอ
เออ้
สูตรเราแม่น
ทำไมเจ๊ไม่ไปหามาเนี่ยค้นสูตรแกกลับคืนมา
อืม มีเอื้อยก็ยังมีอยู่ในสูตรก็ได้สูตรเราก็ได้
โอ้ พี่สาวเจนุชมีอยู่
มีสูตรเรา
เจนุชไปเอามาทำมาลองเกงดูนะครับเจ๊ถ้าเจ๊ชอบเนี่ย
โอ้เฮ็ดถ้าเป็นสูตรของเราแต่เฮ็ดเป็นอยู่ถ้าสูตร
อืม
เพราะว่า คนก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ
เออ
รู้อยู่ว่าสูตรแต่ว่าสิเฮ็ดมาแบบใดไปจั่งใดนะ คนบ่เคยเฮ็ดเนาะ
คือความหมายว่าเจนุช จะไปเอาทองคืน
แบบท่องคืนน่ะเนาะ มันก็ซัวหลายมันว่ามึงว่าเอาเลขหวยปล่อยนี่
อ่า
อืม
<laughs> กูตามมึงซุงวดซุงวดกูจะหมดว่าบ่ได้จักเที่ยงนะ
เออ
ซื้อกูก็ถูกนะ
หมายความว่าเอเพิ่นได้เพิ่นก็ได้นำเลขเพิ่นแม่นบ่ครับ
แม่นเพิ่นถูกดูเด้
อืมเพิ่นตามนำเจนุชเพิ่นบ่ได้แต่ว่าเพิ่นได้ทุนคืนนำเลขเพิ่น
แม่น
โอ้ครับผม
เขาบอกเจนุชไม่ต้องฝัน
บ่ต้องฝันแล้วนะเอาเลขเฮาไปปล่อยนี่นะ
เพิ่นก็เลยให้มา
ตัวเดียวเม็ดเดียวเลย084ตัวเดียว
084 ครับผม084
บ่ให้หลายให้แค่นี้
084แล้ว085นี่คืออะไรครับ
ตัวรอง
ตัวรอง
ตัวกันไว้
ใช่ตัวกันไว้ตัวรองไว้ ไม่แค่นั้นเลย
084 085
จะว่าเด้อว่ากูติดตามมันก็ได้นะ
ตัวเลขนะครับของเจนุชนะครับผมเป็นเล
เพิ่นตามทุกมองละ
ขลับเมียฝรั่งใช่ไหมครับผม
แม่น
ส่วนที่เจนุชถามว่าได้กำขี้นี่คือแปลว่าอะไรครับเจ
กำขี้เด้ถ้าฝันแนวนี้นะมันสิแตก3ตัวเลยเด้
อ่ะ
แต่สามตัว
โอ้
ตอนนวดน่ะเห็นว่าฝันว่ากำเห็นฝันว่าเห็นขี้มันก็เลยออก3ตัว3ตัวหลังเห็นบ่
เออ
ครับ
3ตัวกลับอ่ะ
โอ้เจนุช
ตัวโตดอ่ะ
ถ้าฝันเห็นขี้นี่คือเจนุชเคยแตกสามตัว
แม่น
โอ้
ก็เลย มั่นใจเลยแหละ
มัน
ครับ
มั่นใจว่าตัวที่เพิ่นเอามาให้นี่จะแตกสามตัวบ่ครับ
แม่น โอ้กำค่ากำแน่กำว่าไงเนาะ
อืม
อืม
กำแบบไหนเจ๊
โอ้ย กำนุ่งเสีย
เบะ
เป๊ะเลย
ไปเลยแบบจับไปเลย จับของดี
เจ๊ลองทำหน้าแบบ
จับของดีจังซี่เลยไหม
กำ
เออ
กำกำกับกำคักกำแน่เหลืองเต็มมืออยู่
โอ้
เหลืองเลยนะเจ๊
ทองคำเหรอ
โอ้ยข้องค่ำเนาะโกยจับข้องค่ำเหรอ
ทองคำเหรอเจ๊ เออ
โว้ยก็เลยมั่นใจเลยงวดนี้
อืม
กำท่าใดก็เจ็บ
ว่ากำผ้าเนี่ยเวลาเนี่ย
ทำตามผมไม่เจ๊ลอง
สองมือหรือมือเดียวนี่
มือเดียวนี่แล้วใส่จังซี่เลย
ปาโท
เออ กำอะไร
นะกำโอ้ยกำอันเดียวละ
เหลืองอลามเต็มมือเลยวะ
กำอุด เหลืองหมดเลยเต็มมือเลย
อืมถ้ากำแบบนี้มันเคยแตกสามตัวนะเจ๊เนาะ
แม่น
อืม
มันเคยแตกก็ได้สามตัวเลย
ครับโอ้
ก็เลย
แนวทางของเจนุสนะครับ
บ่ซีเรียสไงก็เลยฮู้แล้ว
ครับ
คือไม่เอาแล้วความฝันเจ้าของเนี่ยเอาแต่เลขสูตร
เอาแค่นี้ละ
อืม
เอาแต่เลขเพื่อนอย่างเดียว
แม่น
อืม ไหนขอดูตัวเลขหน่อยครับเจครับ
ใช่ล่ะมีตัวเดียวที่เขียนไว้นี่
เออ เออ
ครับ
เห็นไหม
FC ดูตัวเลขของเจนุสนะครับ
นี่มีแค่นี้
หางเดียวเลย
ตัว084นี่คือตัวเน้นใช่ไหมครับ
จ้ะเน้นอันนี้ตัวรอง
แต่ว่า 085นี้รอง
จ้ะ
ครับอืม ครับ
84 085
อันนี้ เลขจากเมืองนอกของเพื่อนเจนุชเนาะ
เลขลับ
จ้ะ
ครับเลขลับ
เมียฝรั่ง
รับเมียฝรั่ง
เมียฝรั่ง
แคปหน้าจอไว้นะครับเจนุชก็ฝันได้จำกับกำอุจจาระพอดีพอตกกลางคืนเขาก็โทรมาบอกเลขตัวนี้พอดี
แคปหน้าจอเลยนะครับผม
ครับ
มันประจวบเหมาะกันพอดีเนาะ
ชุดเหมาะพอดีครับ
จ้ะ
ครับ
โบราณฝันว่าถ้าได้เห็นอุจจาระก็คือ เข้าสามตัวแตก
ใช่
ครับ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเจนุชนะครับสำหรับแนวทางนะครับงวด
จ้า
ครับ
ประจำวันที่16นี้นะครับเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณครับเจนุชคร
ขอบคุณครับ
คัรับขอบคุณคร
บขอบคุณครับสำหรั
สวัสดีครับ
ับ
บแนวทางครับผม
เจอกันคลิปต่อไปนะครับ